ภาพล่าสุดออย สิริมา อดีตนางเอกแก้วหน้าม้า 43 ปียังสวยไม่ซาง หายหน้าเกือบ 20 ปีนั่งเลี้ยงลูกพระเอกดัง ภาพล่าสุดออย สิริมา อดีตนางเอกแก้วหน้าม้า คนแรก 43 ปี เจอตัวยังสวยไม่ซาง สิริมาอภิรัตนพันธ์ หรือสิริมาโรลลิ่ง มีชื่อเล่นว่าออย เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 24 เมษายน พ.ศ. 2521 เป็นนักแสดงชาวไทย มีผลงานเด่นคือการแสดงละครจักรจักรวงศ์วงศ์ ถูกปั้นเข้าวงการโดยสุวิชาแสนอ้วน หรือดีวิท โด่งดังจากละครแก้วหน้าม้าเมื่อปี พ.ศ. 2544 และมีผลงานต่างๆเรื่อยมาจนประมาณ 10 ปีที่ผ่านมาหันมาทำธุรกิจส่วนตัว สำหรับคู่สาวออย สิริมา นางเอกหน้าหวานเจ้าแม่ละครจักรจักรวงศ์วงศ์กับอดีตหนุ่มตาหวานเคิร์กโรลลิ่ง และเมื่อวันที่ 17 เมษายน 57 แฟนหนุ่มก็ได้ออกมาอัปเดตว่าสาวนั้นได้กลายเป็นคุณแม่ป้ายแดง โดยให้กำเนิดบุตรชายน้องคินคีนให้คุณพ่อได้ชื่นชม ชีวิตครอบครัวตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เคิร์กมีครอบครัวแล้วครับ คบกับคุณออยมา 14 ปีแล้วครับ มีลูกชายด้วยกัน1คน ชื่อน้องคินคีน สรภพโรลลิ่ง กับคุณออยก่อนจะมาคบหากัน เรารู้จักกันแบบพี่น้องมากกว่า ช่วงนั้นเขามีปัญหาเรื่องความรัก และออกนอกลู่นอกทางทำประชดชีวิต เคิร์กเลยจะโทรไปด่าไปสอนเขา ด่าว่าสำเร็จ ออยนั้นก็งงว่าเป็นอะไรมาหรือเปล่า เป็นอย่างนี้อยู่นานเหมือนกันนะ ซึ่งหลังจากนั้นออยก็เริ่มมีความแรงขึ้น เป็นฝ่ายโทรหาเคิร์กแทน เป็นอย่างนี้อยู่ประมาณ1ปีแล้วค่อยตัดสินใจเป็นแฟน อะไรที่ทำให้ออยตกลงกับเคิร์ก คุณเคิร์กเป็นคนที่ชีวิตมีระเบียบ มีแบบแผนไว้ตลอด เป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย เป็นคนปากร้ายใจดี ใส่ใจในรายละเอียดต่างๆ และออยเป็นคนไม่มีระเบียบ เราก็เลยรู้สึกว่าชอบอะไรในตัวผู้ชายคนนี้ อยู่กับผู้ชายคนนี้แล้วเรารู้สึกสบายใจ ไม่ต้องปรับตัวอะไรมาก เขารับได้ที่ออยเป็นออย อยู่ด้วยกันก็แฮปปี้ อยู่ด้วยกันทุกวันนี้ไม่ได้รู้สึกว่ารักเขาน้อยลง มีแต่รักมากขึ้น แล้วเคิร์กล่ะ ชอบอะไรในตัวออย เคิร์กมีจุดอ่อนในตัวเอง แล้วเราก็รู้จักชีวิตมาประมาณหนึ่งแล้ว เริ่มสำรวจตัวเองเห็นรูรั่ว แต่ออยสามารถอุดรูรั่วนี้ของเราได้ เพราะฉะนั้นเราจึงไม่สามารถที่จะปล่อยให้เขาหลุดไปจากชีวิตได้ ก็เลยต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เขามา ต้องแต่งตัวน่ารักให้สาวหันมอง คือก่อนเราจะคบกัน ก่อนที่ผมจะออกวงการ วันหนึ่งเมื่อต้องมาทำธุรกิจแทนคุณพ่อ ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราเจอเพชรแล้วนะ ถ้าขว้างทิ้งไปเราคงเป็นคนโง่มาก เลยตัดสินใจว่าชีวิตต้องหยุดเพลย์บอย ให้เขายอมอยู่กับเรา ก็ใช้ความพยายามนะ อยากให้เขาเห็นว่าเราเป็นคนดี คู่ควรกับคุณนะ เลือกผมเถอะขอร้อง พอมีลูกแล้วชีวิตเป็นยังไง ออย ตอนแรกตั้งใจว่าจะไม่มีลูกจะแก่ไปด้วยกัน จูงมือกันไปเที่ยว เก็บตังค์ไปเที่ยวด้วยกัน แต่เมื่อ3ปีที่แล้วตอนนั้นเพิ่งผ่านพ้นน้ำท่วมมา ทุกอย่างกระทบไปหมด สวนพัง ออยเห็นคุณเคิร์กเหนื่อยมากช่วงนั้น รู้สึกว่าทำไมเขาต้องเหนื่อยขนาดนี้ ซึ่งวันหนึ่งถามเขาว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตรงนี้ทำไปเพื่ออะไร และถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่แล้ว สิ่งที่เราทำมาตลอด ใครจะดูแลที่เคิร์กจะให้หลาน แต่หลานไม่ได้สนิทกับเขา เขาก็บอกว่าจะยกให้เป็นการกุศล ตอนนั้นออยรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว เพราะทำไปมันก็เหนื่อย ก็เลยพยายามคะยั้นคะยอให้เขามีลูกเถอะ อย่างน้อยกิจการที่เราทำมาก็ให้ลูกดูแลต่อได้ นี่คือโตมาพร้อมภารกิจ เกลี้ยกล่อมอยู่นานเกือบปีกว่าเขาจะยอม